ที่มันถือบาทวะ
ลบหก
ลบด้วยกัน
เออเจ้าลบเจ็ดอ้าวสวัสดีครับ ไอจีป่ะ
นะ โอ้จอใครวะ
อ๋อจอย
สวัสดีทุกคนนะครับ
เดี๋ยวมันจะเห็นเราแทงไหมน่ะ
ไม่รู้
เออเห็นโตอยู่เห็นโตอยู่
โอ้บอกเขาไว้ไหม
อุ้ยจออีกอ่ะโอ้ยากว่ะ โอ้ยนี่เป็นตายาก ไม้สนุกทำไมเราเก่าจังเลยเนี่ย ใช่ไหมที่มันทำจะอุ่นทำไมตัวนี้เนี่ย
ไป
เฮ้ยน้องอย่าแช่ลมในการเล่นสิ
ไม่เห็นหูเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
ลบเจ็ดว่ะ
เฮ้ย
เอาเอาเห็นป่ะไม่เห็นเลย
กลัวไม้มันแทงเฉยๆอะ ถ่ายเอ็มวีน้องโอมพอชนะตอนเช้าครับ
เราก็รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ออก
เพราะว่าเรารอกินข้าว
รอ รอใครรู้เปล่า
รอใครเอ่ย
แม่ยกก่อนอ้าว
รอกินข้าว
ไม่อยากจะพูดว่ารอใครครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวเสียเครดิตเขาทุกคนก็รู้กันอยู่ ว่าเรารอใคร
ไอ้ไม้สนุกนะครับ ผมเปิดรับบริจาคไม้สนุกนะครับ
เอ้ยผมมากอ่ะ
นี่อุ่นมาก
จ้า อุ้ย
อ้าวผมบอกเข้าผม สั้น พวกก่อยศูนย์เจ้าลบหนึ่ง
อืม
อ่า เอาอะไร สีไหน
ดึงดำมึงเลย
เอายัง
ชมพู
ผู้เห็นใส่วะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดู
อ๋อเข้ากันเข้ากัน
กันดีเลย
กันดีกันดี
สวัสดีครับ
กี่ละวันมาแล้ววะ
เฮ้ย
อารมณ์อุ้ย
เฮ้ยเอาละ
นี่มันจะสีดึงนี่
มาลง
โอ้ดึงสกูกินน้ำเงินตัว
กินตามเลยเลยเนาะ
เอา
เอ้ย เอา
บอกช้างถึงจะอุ่นนะครับมันทำมันพังทำไม ที่จะเป็นเธอ
เอาน้ำเงินไป
โอ้น้ำเงินอ่ะ
เอากันดีกันดี
โอ้ย ลงเลยนี่
อืม
วิ่ง
อ่า
อ้าว
โอ้
ยังยังยัง
โอ้เออจะลงอ่ะ
ถอยมาหนึ่งเด้อ
ฝากฐานอุ้ยไม่ได้ชวนเจ้าคุณตองนี้
ชวนแล้วเขาไม่มาวันนี้
เอาเหรอ
อ่า
ฝากสารถึงเจ้าอุ่นนะครับมาทำพังทำไมนะครับ
เบิ้ลนะ
โอ้พี่กัดถือวะนะ เฮ้ยเอาแค่เอา โอ้ย มันแห้งมันเหลือแห้งมันเหลือแห้ง
เรียกพูด
โอ้โชว์หน่อยวะ
มันสิงยัดเขาเลยอ่ะโอ้ยฟูดี้
กันดี
เฮ้ย เฮ้ย
สั่งจะไป ตีแห้งพูดแห้งพูดตีแห้งอะไร
นี่ ยังไม่โดน โอ้ย
สนุกว่ะเฮ้ย เยี่ยม
แห้งขึ้นกันเนาะ
มันเด้งออกมันเด้งออก เอามีเหลี่ยมมีเหลี่ยม โอ้เห็นหน้าเห็นหน้าเธอแล้วคิดถึงสนุกเลยอ๋ออยากแทงเหรอเหลี่ยมเยอะ
อืม โอ้ไอ้แคปชั่นแคปชั่นแคปชั่น
เจ้าเก็บเจ้า โอ้พระเจ้า
เฮ้ย
เห็นหน้าเธอแล้วอยากแทงเหมือนสนุกเลยอยากแทงเหรอเหลี่ยมเยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันถึงไม่เข้าวะ
โอ้
โอ้จอใครวะ
พระประธาน พวกเขา เมื่อทำไมไม่เอา ต้องเอาแล้ว
มันเรียกกันบอก
โต๊ะสนุกมันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
แท่งคอยอ่ะ
โอ้ย อยากกับมึงกันนี่วะ บางทีปั๊บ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 ลงเลย
มันไม่มันดี
แม่น
เอาแค่นี้
เจ๊งไปอย่างเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะมาอือความรู้สึก
เฮ้ ย
เอาละเอาละโอ้
ได้ไง สนุกอ่ะสนุกอ่ะ
กันเซ่
เดี๋ยวมันต้องได้คอยได้กินแท้ล่ะ
บริการเขาเอิญปุ๊บ
ไป
อ๋อฟังมาฟังมา
สวัสดีครับ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี นะครับ
อุ้ย
เป็นเพลงที่สองของผมเองนะครับ
ป้าเลย
ทานเกียนสั่งแฟนยังไงก็ฝากพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็
ศูนย์เหลือศูนย์
รอ
มันตรงไปหลังเลยว่ะ
ออกกองถ่ายนะครับ
สีฟูเลย
อาจจะมีอะไรผิดพลาดสักเล็กหน่อยไหม
บอกไปแล้วแจ้งไปแล้ว
เล็กหน่อยเล็กมาก
อะไร
ผิดพลาดกันผิดพลาดครั้ง
ผิดพลาดคืออะไร
ผิดพลาดครั้งใหญ่ไหม
อ๋อว่าทำไมเราไม่ออกสักที
ใช่ครั้งใหญ่ไหม
อ๋อ ก็ครั้งใหญ่หลวงอยู่นะอะไร
ไอติมนะครับ
พี่ใครวะ
สีแดงอย่างเดียว
พี่ใครพี่ใคร
จริงไหม น้องเสือ
จองอยู่
จอนอกไปอยากแน่วะ
แม่นบ่วะ
เข้าแล้วก็พี่ไปเออแล้วก็ตัว
เออ อ่าไม่เป็นไร
โอ้เสียใจว่ะ เสียใจผมก่อน
เน่ โอ้อะไรวะเอาเหลืองเลย
เอาได้ยูเช็ดบางๆ
โอ้ เอ้ยลองเบิ่งนี่ดู
โอ้
ก็ก่อน
เอาดูครับ โอ้น้ำเงินตัว
ไม่แดงด้วย
ตัวเอาโลดน้ำเงินอ่ะ
อ่านเบาๆอ่านเบาๆนี่เท่าไหร่วะ หนึ่งบวกสองเป็นสองแฮะ อันนี้สี่ บวกกันหาอ่ะเป็นหก มาหกมาหก
สนุกอ่ะ
สนุกอีหลีไอ้ แก้ว
โอ้ยมาทานแล้ววะไปไปเร็ววางสนุก
โอ้ ตั้งไหนหรอ
เรื่องเรื่อง
โอ้ยโอ้ยเรื่องดำ
ผู้ใดครับผู้ดีเนี่ย
ดำกับตันอ่ะ
บ่ตามบ่ตามนี่นี่ นี่ละ
โอ้
ถึงว่า
ตัวกันเบิด
ร่วมกันเลยเดี๋ยวเจอบ๊ายบายเนี่ย เดี๋ยวเจอบ้านสนุก
เอา
ว่าไงหัว
โอ้ยจอลุงหมดเลย
มันต้องแห้งกว่านี้วะ
บ่ลงบ่ลงบ่ลง
อุ้ย
ปาดแห้งโคตร
เจ็บบางๆว่ะให้ยังไงวะ
อ๋อได้อยู่ นี่ เก็บได้ดิ
แห้งบ่
อืมทางของโค้งเนาะ
กระเด็นออกเลยอ่ะพลังมันเหลือหลาย
ได้
โอ้ย
โอ้ย
อย่างวะ ป้าถึงลงมาได้เลย
ลบลบเจ็ดลบเจ็ด เราว่างกันลงไปกัน
เอาว่าเรื่องเนี้ย
วาง
อืม
วางก่อนอีกแล้ว
แต่ว่าลูกนะว่างสนุกแล้วเร็ว
โอ้ย
บ่ลงหรอก
วางหัวเชี่ยกันว่ะ
แรงแรงแรง
อ้าว
แทงอะไรเนี่ยแทงอะไรเนี่ยโอ้ย
เบิ่นลงหลุมเลย
ได้ เอ้ยนกเกอร์
ความความฟุ้งมันไม่ได้เกิดตลอด
นกเกอร์นกเกอร์เปล่า เออสบายสนุกรู้บาน
โอ้ยเส้น
เอา
นี่ จออีก
วะ
จอน
มันต้องลงแล้ว
บ่ลงหรอก
หมูก็ทำไม่ตรงบอก
กูแล้วไม่กินหมูกระทะตะเวน
โอ้
มาเก็บมาเมียนมาเมียน เอา เจ้าว่า
สนุกอีกอ่ะ
โอ
โอ้ขึ้นมาสนุกว่ะ
้ เอาไปอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่ แท่งลงเลยมัน
เท้าเหรอ เฮ้ย มาไปเจอสนุกเกอร์ตรงนี้แหละ
อัปเดต อัปเดตจะวางสนุกผมนะครับ แต่โชคดีหน่อย
โอ้ ยยังเห็นอยู่เว้ย
แต่โชคดีหน่อยที่ผม อืม เพราะวันนี้ตื่นเช้า
ว่าสนุกอีกแล้วเอ้ยละ
เอาละ ครับตรงนี้จอย
โอ้ จอว่ะ
ไปไป นี่เลยตั้งนี่กันตู้
แง่อีกแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเจอวางสนุก
อัปเดต
โต๊ะเอียงอะไรมันก็บอก
ครับวางวางวาง
มาอีกแล้วเอามาจอดหรอไม่เบิด
จอบ เฮ้ย
จอยแล้ว
จอสุดตาเลย
โอ้
เหมือนนะเขาเล่นกีตาร์
ผมจอให้คุณตานะครับพี่ไปก็ยังแทงไม่ลงเลย มา
เอาแล้ว
มาแล้ว กินอะไรเลย
ลูกไหนลูกไหนครับ
เอาเหลืองไง
น้ำเงิน
โอ้อย่าพูด รถจอดดิ
เสื้อสกิล
เออ
เอาเหลือง
รอนุกยาวไป
โอ้ย
อันนี้ลูกได้อยู่บน
ลูกเหลืองเข้าไป
นี่มาแต่เช้าครับตื่นเช้า ถ่ายงานน้องโอมพอชนะครับก่อนที่จะส่งน้องโอมเข้า
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เอาคุณนุ๊กอ่ะ
ไม่นะไม่ไม่นะซาร่า
โอ้ยอายุ
ไม่
เห็นเสย
เอาละ โอ้ยไม่จะเห็นอีกอยู่เว้ย
เกลียดแข่งกูหรือเปล่าเนี่ย
ล้างอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตอนนี้คือว่ามันจะยิ่งกว่าเขาแล้วคน
ล้างวาง
ว่างสนุกกันอยู่ อย่าว่างจอเลย
อุ้ย
นั่นละ
เอาได้อยู่
โอ้จอขับอ่ะ
ลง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 
โอ้ยว่า
ลง สบาย
โอ้บลุ
สนุก
ไม่ไม่ไม่เจอได้เจอกัน
ลูกเขาจะลงมา
ขาวแตกนะว่านำคะแนนนำนำหมด
ว่างสนุกยังเดี๋ยวคะแนนจะลง
เบิ้ลนะโอ้ย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอย่างเดียว
เบิ้ลแล้วต้อง
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เฮ้ยเฮ้ย ลงเสีย
เฮ้ย
มันเมาแพ้ยังไง
ฟุกมากเขียวเขียวกินเขียว
เอาเหรอไปชอบเลยนะ ไม่เอาอย่างวะ
นั่นนั่น
โอ้ยนี่สิรุดยังไงเนี่ย
เออเอา
โอ้ยห้องครับ
เอา
เอา
สวย
เอาละ
เอาละ
ว่าได้ว่าได้
บางห้ามเลย
ไอ้
เนี่ย
ไอ้มาซิงเนี่ยเจอเขาดีนะเหงือกหัว
โอ้ไม่เงาได้ ดูอย่าลงหลุมเด้อว่าดูเขาไหม
โอ้ย สนุกอ่ะ
สนุกอ่ะสวย
ยังไงยังไง
โอ้ย สาวจริงอ่ะ
ไม่วะ ไม่ไม่ จริงเดียวกันเลย
สิ่งเดียว
จริงเดียวว่าเสียวอ่ะ เสียวแป๊บๆเลยนะ อ๋อจริงเดียวไป เฮ้ย
เอาลบลบผม
ลบไป
เหลืออะไร
เหลือลบสอง
เหลือสอง
ผมมาห้าเอ้ยผมมาห้าเอาหกไงเหลือลบหนึ่ง พี่ไปเท่าไหร่พี่ไปอ่ะ
โอ้ยเบิ้ลดีเลย
อุ้ยไม่ตำอยู่ในหนี
สนุกว่ะ
คนดูคนดูจองมาเท่าไหร่
มาสอง มาเหลือง
ของห้องศูนย์
กินกินแดงด้วยไหม
ไม่ได้กิน
อ่ากินเหลือง
เริ่มเหลือง อืมว่าสนุกบอกดีแล้ว
สนุกอีกแล้ว
เฮ้ยเสียว
เร็ว มามาแล้วมาแล้วครับ
เจ๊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 
โอ้มาแล้วครับ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง สนุกอ่ะ
สนุก สนุกแน่นอนเดี๋ยว
เอา ดูตีลายพี่ปายแก้สนุกนะครับ
เราเลยครับ
โอ้เดี๋ยว
โอ้มาแล้ว
เข้ากล้องหน่อย
มาเข้ากล้องหน่อย
ไม่ได้ถามหาพี่เขาถามหาพี่เยอะมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อืม
คือซักผ้าอยู่เปล่า
ฮะซักผ้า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 
เห็น เห็นซักผ้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเรียนเรียนหลังเราเรียกผมไปช่วย
ไม่ ซักผ้าไม่ไม่ไม่ใช่ซักผ้าแบบนั้น
ซักยังไง
ฝัน
ไม่ฟันเหรอ ไปเถอะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะครับทุกคน ตัวน้องเต้แล้วครับน้องเต้ไม่ได้มานะ
เห็นในคลิปหรือเปล่า ในคลิปพี่หนึ่งเห็นเห็นหรือเปล่า
ทำไม
ในคลิปพี่หนึ่งเห็นเห็นผมแทงไหม
โอ้เขาถ่ายแต่จอดจอจอมา
โอเค
ฝีมือล้วนๆเนาะ
แก้แก้สนุกให้ดูหน่อยสิ
อ๋อ
แกรู้เมื่อกี้ที่ผมได้ดิ
ตู้ไหนครับ
เขียวเอาเขียว
เอาเขียวเหรอ
อ่า
เอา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 ตรงนี้ได้ไหมเอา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 อันนี้ออกได้ไหมเอาโอเคนี่ได้ไหม
อย่ายกนะ
เอายกได้ดิ
ไม่ยกไม่ยกเอาลีลากันแก้แบบชิ่งดีกว่า
ไม่ มันพี่มันฝีมือพี่พิสดารไง
ชนชิ่งชนชิ่งดีกว่า
อ่า โอเคโอเคเอาเอาให้ดูไป
อ่าให้ดูเขาแก้ตรงนี้เขาจะกินลูกเขียวนะครับแต่ห้ามโดนลูกอื่นก็คือลูกอื่นบังอยู่นะฮะอ่ะกติกากินเขียวนะ
ยากมาก
เฮ้ย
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 โดนน้ำตาลครับไม่ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอา
เอ้า
ผมก็บอกอยู่ว่ากินเขียว
เอามาใหม่ กินอะไรตกลง
กินเขียว
โอ้ไปไปไป
เดี๋ยวกองน้องโอมจะไม่ได้เดินนะ
เออไปไป
อ่าดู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 
อ่า
อ๋อกินเขียวกินเขียวกินเขียว ไปไป
ไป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 